มาเลยค่ะเพื่อนๆมากันเลย วันนี้เรามาเก็บเสาวรสที่สวนไปทานกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาริสา Channel นะคะ ว้าวเสาวรสของเราค่ะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะ แล้วก็ลูกมันวาวลูกใหญ่ลูกโตค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าว นี่เลยค่ะเพื่อนๆที่ทำให้เสาวรสที่สวนนะคะ ติดดอกออกผล ผลออกมาเงามันวาววับได้ขนาดนี้นะคะ แค่ M150 ค่ะ ยาชูกำลังกับผงชูรสค่ะ ผสมกันแค่นั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ M100 นะคะ ก็มีน้ำตาลซูโครสนะคะ คาเฟอีน วิตามิน B6 อยู่ในขวด M100 อยู่แล้วนะคะ เป็นยาบำรุงนะคะ กินแล้วเราสดชื่นค่ะ ต้นไม้ได้รับสารอาหารแล้วก็สดชื่นค่ะ ส่วนชูรสนะคะ ก็มีโซเดียมไฮโดรเจนกลูตาเมตนะคะ ชูรสอาหารนะคะ แล้วยังทำให้ต้นไม้มีชีวิตชีวาสดชื่นขึ้นมาด้วยค่ะ ผงชูรสนะคะ เมื่อเขาไปละลายในน้ำนะคะ เขาจะอยู่ในรูปของกรดอะมิโนค่ะ จะที่พืชนะคะสามารถนำไปใช้ช่วยกระตุ้นการออกดอกออกผลเพิ่มผลผลิตได้เลยค่ะ อัตราส่วนวันนี้นะคะ ก็ชูรส1ช้อนนะคะ แล้วก็ M100 1ฝาเทลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำ5ลิตรนะคะละลายให้เข้ากันค่ะ
แล้วนะคะ ส่วนผสมที่2 อย่างนี้ก็ให้เข้ากันให้หมดนะคะ
นี้ใช้ได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เสาวรสของเราก็ติด ดอกออกผลได้จริงๆนะคะ ปกติเสาวรสในขั้วของเขาจะร่วงลงง่ายมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยปลูกเสาวรสกันดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าเสาวรสนี้ค่อนข้างที่จะรักษายากเพราะว่าเขาไม่ค่อยติดลูกกันนะคะ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทใส่ป๊อกกี้นะคะ หรือ
อืม
เครื่องฉีดพ่นได้เลยนะคะ ใช้กับต้นไม้ผลไม้ได้ทุกชนิดนะคะ ฉีดพ่นก่อนที่ผลไม้จะออกดอก 1-2 สัปดาห์นะคะ ช่วยเร่งการติดดอกของผลไม้ได้ดีเลยค่ะ อย่าลืมพ่นลงบริเวณโคนต้นด้วยนะคะ เพราะก็จะได้บำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการปลูกเสาวรสนะคะ ก็คือน้ำอย่าให้ได้ขาดนะคะ อย่าให้เขาขาดน้ำเด็ดขาดนะคะ รดน้ำเรื่อยๆนะคะ ส่วนการพ่นเร่งดอกนะคะ ให้ติดดอก ออกผลแบบนี้นะคะ เราใช้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ดูค่ะลูกเขามันวาวสวยมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะผลผลิตที่เราได้รับมานะคะเพื่อนๆ กันนะคะ คือเราปลูกไว้ทานค่ะ เหลือก็ขายค่ะอ๋อแล้วก็มา เหลือแล้วก็มาฉีดตามพืชผักสวนครัวบริเวณบ้านของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆ ฉีดได้หมดเลยค่ะ พืชผักสวนครัวเขาจะได้ติดดอกออกผลนะคะ นะคะมะเขือพวงของเราก็ได้กินทั้งปีนะคะ กินปีข้ามปีได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นพริกของเรานะคะ พริกขี้หนูสวนค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นไปให้ได้หมดเลยนะคะ เพื่อเราจะได้กินได้ทั้งปีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยอดพริกของเราก็มีปัญหาแล้ว แล้วยังฉีดได้ พืชอโกนิมาทุกชนิดเลยนะคะ สีเห็นไหมคะ สีเขียวใบงามใบราง ใบด่างใบลายสวยงามมากเลยค่ะ ไม่ได้เฉพาะกับพืชผักนะคะ เราก็บำรุงเร่ง สีเร่งยอดของเขาให้สวยงามได้หมดเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็พาเข้ามาชมสวนเสาวรสของเรานะคะ เป็น เสาวรสที่เราปลูกไว้รับประทานเองนะคะ ถ้าเหลือจากที่เราทานเราก็เอาเก็บไว้ขายส่งตลาดได้นะคะ แล้วก็มีวิธีการบำรุงดูแลรักษาให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ถ้าผิดพลาดประการ พร้อมรับคำติชมนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมาริสา Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ร่วง